สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ คุณอ้อพามาชมร้านที่เรากำลังจะ ตกแต่งเป็นร้านสไตล์วินเทจนะคะ แล้วก็ ในโซนร้านเนี่ยเขาคือเขาทำจาก ไม้เก่านะเป็นบ้านไม้เก่าสมัยโบราณเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะคะแล้วมาทำเป็นรีโนเวทใหม่ ทั้งหมดเลยนะคะรีโนเวทแล้วก็ จะตกแต่งสไตล์ ไม้เก่าวินเทจ ก็จะในร้านก็จะมี ทำเป็นเมนูที่เป็น อาหารที่ ทุกคนอาจจะหากินได้ยากหน่อยเพราะว่าเป็นเมนูแหนมเนืองนะ แหนมเนืองแล้วก็ โจ๊ก หรือไม่ก็จะเป็นแนวก๋วยเตี๋ยวหรือแนว คาเฟ่คาเฟ่ต่างๆแน่นอนค่ะเราต้องกลับมา ฟื้นฟูร้านเราให้ ดีนะคะนี่คือร้าน
ไม้ทำดีไหมสีขาว
สไตล์วินเทจนะคะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไป
เออฝาไม้หน่อยหรือว่ามันยุ่งยากไป
ขอบคุณค่ะ
โอเคไหม